สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้นะคะมีอีกหนึ่งโครงการค่ะ เป็นโครงการขนาดใหญ่มีทั้งบ้านเดี่ยว บ้านแฝด บ้านแฝดหนึ่งชั้น บ้านแฝดสองชั้นนะคะสำหรับใครที่ชื่นชอบอสังหาริมทรัพย์ในจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้พิมพ์ขวัญและก็ทีมงานนางฟ้าพารีวิวบ้านด้วยนะคะ อีกหนึ่งโครงการค่ะ ที่มีทั้งบ้านเดี่ยวหนึ่งชั้น สองชั้น บ้านแฝดนะคะ สามารถที่จะเข้าชมโครงการของเราได้นะคะ สามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code ค่ะ ติดต่อเข้ามาสอบถามข้อมูลโปรโมชั่นเพิ่มเติมได้นะคะ เป็นโครงการที่อยู่ใกล้เมืองนะคะ ขับรถเข้าเมืองแค่ สิบห้า นาที ยี่สิบ นาทีเท่านั้นเองนะคะ สะดวกสบาย โล่งโปร่ง แล้วก็เป็นโครงการขนาดใหญ่ค่ะ สำหรับท่านผู้ชมนะคะ ชื่นชอบบ้านที่ดินอสังหาริมทรัพย์ในจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ หรือถ้าหากท่านผู้ชมนะคะ อยากจะเข้ามาเยี่ยมโครงการ อยากจะเข้ามาดูบ้านนะคะ สามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code ค่ะ แล้วก็ติดต่อเข้ามานัดหมายเข้ามาได้เลยนะคะ ชื่นชอบบ้านไหน ทำเลไหนนะคะ เรามีหลายโครงการหลายทำเลให้ท่านผู้ชมได้เลือกนะคะ สามารถที่จะติดต่อทีมงานค่ะ คิว อาร์ Code แล้วก็นัดเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ และก็ขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่ให้ความไว้วางใจน้องพิมพ์และก็ทีมงานนางฟ้าให้ดูแลบ้านนะคะ สำหรับท่านผู้ชมค่ะ อยากจะซื้ออยากจะขายบ้านนะคะ สามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code ค่ะ ติดต่อทีมงานปรึกษาได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ